คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งข่าจ้ะ ข่าอายุสองอาทิตย์พี่น้อง ขุดคลองใส่ไก่ขึ้นแล้วก็ปลูกนำริมริมคลองใส่ไก่หน่อยๆจ้ะ ติดแล้วพี่น้องนี่ ปงหน่อใหม่เลยจ้ะ กะไข่ก็บ่ขุดอยู่พี่น้อง มันแหลงแห้งเอาเหลือ ขุดเล่นล่อฝนจ้ะ มาลีโควิดกะเฮ็ดเวียกเล่นไปนำมือละเล็กละน้อยพี่น้อง เป็นข่าเหลืองจ้ะ ต้นพันธุ์กะได้ในสวนเจ้าของนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ห้าสิบเงาเอามาขยาย ขยายออกได้รวมทั้งเบิดก็ประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยเงาแล้วล่ะจ้ะ เบิดพอดีต้นพันธุ์ แปดเดือนจ้ะพี่น้องยังสิพอขาย ได้เก็บผลผลิตจ้ะสำหรับข่าเหลือง ก็ปล่อยน้ำลงมานำคลองใส่ไก่หน่อยๆนี่แหละพี่น้องพอให้มันซุ่มไว้ตลอดจ้ะ กะเป่งใส่บักพร้าวนำพร้อม ปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้นำฝั่งนี่ บ่ฮู้ว่าสิลงหยังก็ลงบักพร้าวพี่น้อง บักพร้าวมันงาม เป็นตาได้ผลผลิตอยู่ เป็นดินถมใหม่จ้ะพี่น้อง ดินก้นสระ จกสระขึ้นมาถม ดินก็บ่ดีดอกพี่น้อง บางหม้องก็มีแต่ขี้หินจ้ะ บางหม้องก็เป็นดินเหนียว ก็ค่อยๆบำรุงเอาพี่น้อง ช่วงนี้รถหกล้อเข้าบ่ได้พี่น้อง เข้ามาสวนบ่ได้ ว่าสิจ้างเพิ่นแก่แกบดำมาใส่ เห็นกล้วยงามขนาดฝั่งนั้นใส่แกบดำจ้ะ ดินมันล้มดี ดินขุดขึ้นมาจากเลิกๆพี่น้องมันก็บ่งามแนวนี้ล่ะ ปลูกหยังก็ช้าแหน่จ้ะ ต้องใช้เวลา ต้องบำรุงเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ขี้ไก่มาใส่แหน่จ้ะ เฟืองคลุมให้แหน่ ปลูกข้าวโพดไว้นำพี่น้อง นำร่องมัน ลมก็แรงแรง มีแต่ลมแต่ครึ้มมาแต่ว่าก็บ่ค่อยตกดอกฝนก็ได้ ตกมาก็คราวเดียวบ่พอห้านาทีก็เซา เบิ่งบักแตงฝั่งนี้นำพี่น้อง บักแตงจริง เป็นหน่วยงามอยู่จ้ะ อีกบ่โดนก็ได้กินของหวานแล้วพี่น้องยามเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ บักพร้าวก็ถือว่างามไวอยู่จ้ะ ต้นกล้าก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก ดิน ปล่อยน้ำมาให้มันชุ่มตลอดมันก็ได้น้ำเพิ่นมักน้ำจ้ะบักพร้าว พื้นที่ฝั่งนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะพี่น้องที่ปลูกข่านี่ ก็บ่ได้ปลูกเต็มพื้นที่ดอกจ้ะ หม้องใดขี้หินคักคักขุดบ่ลงขุดบ่เข้าก็บ่ปลูก เว้นไว้ ขุดคลองใส้ไก่ก็คดเคี้ยวไปนำหม้องหินพี่น้อง หิน มันขุดลงบ่ได้ก็ บ่ปลูกจ้ะ ในสวนนี่บ่มีทุเรียนจักต้นเด้อพี่น้อง ปลูกแล้วบ่รอด ถ้ากินม่วนอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ งามอยู่จ้ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องหนีโควิดมาหลบอยู่สวน มาทุกมื้อ มีพี่น้องเราโทรมาถามมื้อนี้มีพันธุ์ข่าบ่ว่าซั้น บ่มีเด้อจ้ะเด้อ อีกประมาณ สี่ห้าเดือนหกเดือนพู้นล่ะ พี่น้อง เทื่อมันงามเนาะ จั่งสิได้แบ่งได้ส่งให้จ้ะ ต้นหมากก็งามแล้วพี่น้องหมากเตี้ย ปลูกเป็น แนวทางเข้าสวนเลย ก็ปลูกเพิ่มใหม่เรื่อยเรื่อยจ้ะ นำสายรั้วพี่น้อง ถ้าลากสายก็บ่ไหวพี่น้อง เพื่อสิแล้วแต่ละต้นมันปลูกหลายหลุม หดเพื่อสิเปียก ต้องใช้วิธีนี้จ้ะ อั่นท่อ พี วี ซี สิมาต่อเฮ็ดระบบน้ำก็แพงเดะพี่น้อง ขึ้นทุกอย่างจ้ะ ในการเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร ก็เลยใช้วิธีนี้เอา เมื่อยแหน่ก็อดเอา ขุดเล่นไปมื้อละเล็กละน้อยจ้ะ ปลูกเผือกไว้นำพี่น้อง เผือกก็สิยายยายไว้ทั่วสวนจ้ะ หม้องที่ว่างๆนี่มันขุดบ่เข้าพี่น้อง เป็นขี้หิน ครึ้มมาแล้วจ้ะ ครึ้มมาตัวแต่กันมื้อใดก็ได้ฝน กะพี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ ช่วงนี้ เอาสีเขียวๆมาฝากพี่น้องเฮา พอได้คลายเครียด ถ้าอยู่เรือนหลายก็ปวดหัวพี่น้อง มันใส่แต่แมสหลายปิด ดังปิดปากไว้มันหันใจบ่ออกจ้ะ มันเจ็บหูเจ็บหัวเขาข้อยก็เลยมาอยู่แต่สวน อากาศปลอดโปร่งดีบริสุทธิ์ดีจ้ะ ค่ำๆจั่งพาหลานเมือ นี่ข้างบักถั่วพ่อใหญ่ชัยเฮ็ดให้ ปลูกบักถั่วยาวพันธุ์สีแหล่ๆไว้พี่น้อง ยามลงมาพอได้เก็บตำ ลมจนบ่ได้ยินเสียงหยังพี่น้องได้นั่งเว้าใส่ไมค์เอา <laughs> ถ่ายคลิปก็ได้ ถ่ายแต่ในสวนเจ้าของจ้ะช่วงนี้ พอได้มาทักทายพี่น้องเฮา คอมเมนต์มาคุยกันเด้อจ้ะเด้อ อ่านทุกคอมเมนต์จ้ะ ผู้ที่เฮ็ดช่อง YouTube ก็ ยามกลับเมือยามมื้อแลงพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้เบิ่งคลิปให้พี่น้องเฮา ก็พยายามจ้ะสู้ต่อไปสำหรับผู้ที่บ่ทันผ่านเด้อพี่น้อง ผู้ที่ ว่างๆก็น่าเฮ็ดอยู่จ้ะ YouTube มันมีรายได้ บ่ได้ใช้จ่ายในครอบครัวเฮาพี่น้อง สี่พันชั่วโมงก็ผ่านจ้ะ ผู้ติดตามพันคน ก็เริ่มสะสมเหรียญสะสมรายได้พี่น้องเบิ่งลม เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องเฮาส่ำนี้เนาะจ้ะ ลมแรงคักพี่น้อง นั่งเว้าอยู่ในเถียง ถ่ายคลิปแล้วก็มานั่งเว้าใส่ไมค์เอา อากาศดีๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า